บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาชนากตาพุทธาเชตวามาลังสวามหนัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสกา ตัณหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินยกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพนุคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกณทัญโยปปิติ ภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามเก ทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจังปติฏฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาอาลินันทสีวลี เถราปัจจะอิเมชาตานานะลาเตติละกามมะ เสสาสีติ มหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะ อังคะ มังเคสุทันสันทิตา รัตนังอุปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาเมตตสุตตะกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตัญจะ อาตานะติยะสุตตะกัง อากาเสชะ <coughs> ทนังอาสิเสสาปาปากาละสันทิตา ชินานา นาวาละสังยุตตาสัพ สัตตปากาละลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาภา หิรัญชัต ตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุอายันอนันตชินะเตชะสา วะสะโตเมสกิจเจนะสทาสัพพุทธปัจฉเล ชินะปัจฉละมัชฌัมหิ วิหะรันตังมหีตะเล สะทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโขชินานุภาเวนะสุชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมะพินิมมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโขราชเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลา ติเลกมะพิชุชิตสัพพลัตติงโคลัมปนา ขวะกะมัคขมะทัตทะยักขังขันติ สุทันตทิวิยาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชาวลัง อติตัตถภูตังทาวัคขิจักกมาสนีวะสุทารุนันตังไม่ตัมสุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาสวัตุเตพยมังคลานิอุขิตขคมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะคัง คุลิมาลวันตังอิทธิพิสังขตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานะกัตถมุทะลังอิวะ คัพพินียาจิตจายะทุ ทุตถะวะจะนังชนะกายะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอติทันอันทภูตังปัญญาปทีปชลิตาโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเท ระพุชะเคนะธมาปยันโต อิทูปะเถสะวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิทิพุชะเคนะสุทัตถหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิตถิภกาพิธานังญาณาคไทนะ วิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถาโยวะจะโนทิเนทิเนสรเตมตันที หิตวานเกนะวิวิธานิจุปัทถวานิมัคโขสุขังอธิคะเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปาลมีสัพพา ปัตโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะฉัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฑฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเล อปะราชิตะปัลลังเกสีเส ปะทะวิโปกขะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปัปโปทติ สุนักขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุฏฐิตังสุขโนสุมุหุตโตจะ สุยิฏฐังพมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏิขิถีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสถาสุเทวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะทาเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสถาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุ สัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสถาสุเทวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานะ คาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลนเตถะ วิหารมันทะเลเถราจะ มัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาธานะปตีอุปสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชยภุชะเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตะชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังอัมมะวลังปฏิจะเตสัพเพปิสุขัสสะโกกะโลนตุสังขยัง ธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐยะยะจะหิตายะอัมเหลักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑถิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวติเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนสุพุทธสาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตจา กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสันสัตตานังสมิทังเมตุเมธนีมาตาปิตาจะอัตราชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมมเนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทบทเทวตาอุยโยชนะคาถาทักขปตตาจะนิทุกขาพยปตตาจะนิพพยาโสกัปปตาจะนิโสภาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวโนนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภวานาภิละตาโหนตุขันฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพทาเทวตาสัพพะ สัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นทุกข์จากทุกภัย ทั้งปวงขอให้ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า นายประเจียด ภูลพิพัฒน์ บิดาของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้ว ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักบ้านหลังนี้ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้ได้รับ อานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ด้วยเทอญ และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคล ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ